สวัสดีครับ พบกับครูดิน Sathavorn จันทร์ผ่องศรีนะครับในครูดินสอนวิ่ง อี พี ที่ สิบหก นะครับเราผ่านกันมา สิบห้า อี พี แล้วนะครับตั้งแต่พื้นฐานในการบริหารร่างกายการยืดเหยียดการจัดทรงการวิ่งหรือแม้กระทั่งในเรื่องของการจัดท่าทางการวิ่งต่างๆแต่เรายังไม่ได้คุยกันในเรื่องของการจัดทรงร่างกายในการที่จะวิ่งกันนะครับวันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของการจัดทรงหรือว่าการจัดร่างกายของระเบียบของร่างกายในการที่จะเคลื่อนที่ไปข้างหน้า มีการพูดกันในเรื่องของการโน้มตัวหรือการที่จะพาตัวเองก้าวไปข้างหน้านะครับไม่ว่าจะเป็นในลักษณะที่ ถ่ายน้ำหนักหรือถ่ายโมเมนตัมหรือแม้กระทั่งการจัดองศาหรือมุมของลำตัวที่ไปสู่ข้างหน้านะครับวันนี้นะครับครูจะมาแนะนำในเรื่องของการวิ่งที่ทำให้เราเนี่ยมีการ จัดทรงหรือการลื่นไหลไปข้างหน้าโดยที่เราจะรู้สึกถึงความพลิ้วความเบาสบายและการลื่นไหลในการวิ่งนะครับทุกคนอาจจะมีความรู้สึกนะครับว่าในขณะที่วิ่งเนี่ยมันเหมือนกับการถ่ายน้ำหนักไม่ว่าจะเป็นการถ่ายน้ำหนักลงสู่พื้นหรือเป็นในเรื่องของการที่น้ำหนักตัวเรากระแทกลงกับพื้นจึงมีแรงสะท้อนกลับมาไม่ว่าจะเป็นที่ข้อเท้าหรือหัวเข่าเองก็ตาม บางคนวิ่งไปแล้วเนี่ยนะครับเมื่อเราเรามีความอ่อนล้าหรือความเมื่อยล้าเกิดขึ้นจึงทำให้เราเกิดความรู้สึกถึงว่าเหมือนร่างกายเราหนักๆนะครับแล้วก็เหมือนกับทุกครั้งที่ลงก้าวลงสู่พื้นมันจะมีแรงกระแทกที่ลงสู่พื้นทุกก้าวทุกก้าวทุกก้าวซึ่งจะทำให้เราเกิดความรู้สึกว่าการวิ่งของเราเนี่ยมันเป็นการวิ่งที่ยากมากขึ้นหรือมีความ ลำบากมากขึ้นนะครับ การจัดทรงการวิ่งหรือการจัดระเบียบของร่างกายจะทำให้การวิ่งของเราเนี่ยมีความรู้สึกถึงการเบาสบายถ้าหากเราจัดได้ดีหรือจัดมุมองศาได้ดีมันจะไม่เกิดแรงกระแทกมากนะครับเพราะฉะนั้นในเริ่มเบื้องต้นของการที่เราจะจัดท่าทางการวิ่งเราควรจะจัดทรงการวิ่งของเราเพื่อให้การลักษณะของการวิ่งของเรามันมันง่ายขึ้นนะครับ ทรงการวิ่งที่ครูเคยแนะนำไปในเรื่องของการถ่ายโมเมนตัมหรือการโน้มตัวไปข้างหน้านะครับเราอาจจะไม่เรียกว่าเป็นการโน้มตัวเพราะการโน้มตัวมันจะทำให้เราหักเราหักในส่วนของมุมในส่วนของเอวแต่ถ้าเราเป็นการถ่ายโมเมนตัมมันจะไปทั้งตัว ครูแนะนำตั้งแต่แรกแล้วนะครับว่าแกนกลางของร่างกายของเราในขณะที่เราเคลื่อนที่ในการวิ่งจะต้องเป็นแกนตรงเสมอเพราะฉะนั้นเวลาที่เราถ่ายน้ำหนักตัวไปข้างหน้าจึงไม่มีในลักษณะของการหักพับหักงอใดๆทั้งสิ้นควรจะเป็นในลักษณะของการถ่ายโมเมนตัมไปที่แกนร่างกายยังเป็นแกนตรงอยู่เสมอนะครับวิธีการฝึกนะครับก็ให้ยืนตรงนะครับ ยืนตรง ยกกระบังลมขึ้นนะครับในขณะที่เราวิ่งหลายๆคนอาจจะลืมหรือมองข้ามตรงนี้ไปในขณะที่ร่างกายของเราเนี่ยนะครับเคลื่อนที่ไปข้างหน้าถ้าเป็นในลักษณะของการที่เราห่อตัวลงหรือเราปล่อยน้ำหนักตัวทิ้งลงหรือลำตัวเราเกิดมีมีอาการคล้ายๆกับการงอตัวมันจะเกิดแรงกระแทกเกิดขึ้นแต่เพื่อเมื่อเรายกกระบังลมขึ้นนะครับหรือมีจะมีลักษณะเหมือนกับการเปิดช่วงช่องลมตรงบริเวณหน้าอกของเราเนี่ยนะครับเราจะรู้สึกได้เลยครับว่า ลำตัวเราจะเบาขึ้น หรือน้ำหนักตัวของเรามันจะเบาขึ้นนะครับ ให้ฝึกจากตั้งแต่การยกกระบังลมขึ้นก่อนนะครับ เสร็จแล้วยกมือขึ้นมาหนึ่งฝ่ามือนะครับหนึ่งฝ่ามือเนี่ยเราจะถ่ายโมเมนตัมไปข้างหน้านะครับ แต่ไม่ใช่การล้มไปข้างหน้า หรือการพยายามจะเอนตัวไปข้างหน้า แต่เราจะถ่ายมวลของเราเนี่ยมาไว้ข้างหน้า เพื่อที่จะทำให้น้ำหนักตัวของเราเนี่ยเหมือนถูกทิ้งไปข้างหน้านะครับ เวลาฝึกนะครับยืนยืนยืนตรงยืดในส่วนของกระบังลมขึ้นนะครับ ยกมือขึ้นมาสักหนึ่งฝ่ามือก็พอนะครับ วางขวางไว้หาจุดโฟกัสที่อยู่หน้าปลายเท้าเราประมาณประมาณไม่เกินไม่เกินนะครับหนึ่งฝ่ามือตรงนี้ และในลักษณะของการฝึกนะครับ ให้ถ่ายมวลหรือถ่ายโมเมนตัมไปยังจุดที่เรากำหนดไว้นะครับ ถ่ายไปถ่ายจนนะครับเรารู้สึกว่าเหมือนกับเราจะล้มไปข้างหน้า แล้วขาจะไปรับน้ำหนักตัวตรงนั้น จังหวะที่ขาลงไปรับน้ำหนักตัวตรงนั้นนะครับ จับความรู้สึกตรงนี้ไว้นะครับ จับความรู้สึกนี้ เวลาที่เราฝึกนะครับ ถ่ายโมเมนตัมไปปั๊บ จังหวะที่ขาปั๊บพุ่งไปปั๊บ ให้เคลื่อนที่ไปข้างหน้าเลย ให้เคลื่อนที่ไปข้างหน้านะครับ ในลักษณะที่ทิ้งตัวจากการถ่ายโมเมนตัมนั้นไป แล้วก็ไหลไปข้างหน้า ลักษณะอย่างนี้จะทำให้การเคลื่อนที่ของเราเนี่ยใช้แรงน้อยลง แล้วก็สามารถที่จะทำให้เรามีการเปลี่ยนวงก้าวที่เร็วขึ้นนะครับ ก็ลองเอาไปฝึกกันนะครับ ก็ใครที่ติดตามในในตอนต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็หรือกดติดตาม หรือกดกระดิ่งก็ได้นะครับ จะได้ไม่พลาดใน อี พี ต่อๆไปครับ